นะครับมาดูคลิปวัวอ้วนกันหน่อยนะครับวันนี้ เริ่มมีวัวอ้วนแล้วครับ นี่ครับ ทีนี้ก็เป็นวัวเล็กนะครับเราดูวัวซ่ากันมาหลายคลิปแล้วครับเดี๋ยวมาดูวัวอ้วนกันบ้าง เริ่มอ้วนแล้วครับ วัวสามเดือนฟ้าแล้วครับ นะครับสามเดือนฟ้าแล้ว หลังเมษานี่ก็จะขายแล้วครับ ครับมีฟ้าร้องครับฝนตกครับฝนเริ่มตก ปลายๆครับ ฝนไปแล้วครับ เริ่มอ้วนแล้วครับ ของนี้ก็มีสิบสองตัวครับ สองตัวอ้วน นี่ครับใครที่อยากดูวัวอ้วนตอนนี้มีให้ดูครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับไซส์สองหมื่นสี่พันครับ สองหมื่นสี่พันครับ นี่เลบามันตัวนี้ครับหน้าโผนี่ครับเลบามันอ้วน สามเดือนฟ้าครับ สองหมื่นสี่พันครับ นี่เป็นวัวของพี่ชายครับผมไปซื้อกันมาเองครับไปเพื่อนก็ซื้อมา ไปซื้อตลาด เพชรบุรีนะครับ มีสิบสองตัวนะครับ เดี๋ยวปลายเดือนสิ้นเดือนนี้ครับ ประมาณอีกสิบกว่าวันครับเจ้าของก็จะบอกขายครับ เดินไปนู่นครับตูดยุ้ยเลยครับ นี่ อันนี้ก็ขุนอาหารพงครับผสมอาหารเม็ดนี่ อาหารเม็ดมันก็เลือกกินอาหารเม็ดหมดแล้วครับชอบกินอาหารเม็ด ใครที่สนใจจะดูวัวอ้วน เลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงของนี้ก็ไม่เลี้ยงหญ้านะครับเพราะว่าคนเลี้ยงอายุมากแล้วครับ เจ็ดสิบฟาแล้วครับคนเลี้ยงเลี้ยงฟางครับนี่กองฟางเขา เลี้ยงฟางกับอาหาร ก็อ้วนดีครับ อ้วนดี นี่ครับ ดูตัวนี้ครับอ้วนมากครับนี่ ลายอย่างนี้จะอ้วนมากครับไม่เสียตัวครับถ้าซื้อมาแล้ว ส่วนมากจะอ้วน ครับคนเลี้ยงก็อายุมากแล้วครับเจ็ดสิบกว่า ก็อยู่บ้านครับไม่ได้ทำไร่แล้วตอนนี้ก็เลี้ยงวัว ของลูกมั่งของ ตัวเองมั่งก็เลี้ยงไปให้ลูกๆมั่งครับ วัว สองหมื่นสี่พันครับ สามเดือนฟ้าแล้วครับนี่เริ่มอ้วน ตอนนี้ฝนก็ตกครับเริ่มตกปล่อยๆแล้วครับ ฝนตกมาสองสามวันครับติดกันที่เพชรบุรีนะครับ ครับนี่ดูวัวอ้วนกันแล้วนะครับ จากดูวัวซากกันมาหลายคอก ตอนนี้วัวอ้วนเริ่มจะออกได้ประมาณเมษาปลายๆต้นต้นพฤษภาครับเริ่มจะออกครับ เพื่อนๆที่ชอบเลี้ยงวัวนะครับหรือว่า มือใหม่นะครับดูครับ ที่ จะเลี้ยงวัวนะครับเราก็ต้องดูซากให้ดีนะครับซากแพงมากครับ แพงก็ช่วงนี้ช่วงนี้เมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับซากอย่างนี้แพงมากครับ ครับชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กันครับอย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณครับ